เมื่อวานนี้ท่านนายกอนุทินก็ลงพื้นที่ไปที่หาดใหญ่นะครับบรรยากาศเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะมีหลายอารมณ์
ค่ะ
ทั้งการต้อนรับอย่างชื่นมื่นนะครับแล้วก็ต้องมารับฟังเสียงสะท้อนเสียงบ่นกระทั่งเสียงตำหนินะครับจากผู้ประสบภัยที่เขาก็อัดอั้นมานานหลายวันมีช่วงหนึ่งที่มีการรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่าได้มีการโบกรถโบกรถของทางปภ.นะโบกมาสองครั้งสามครั้งเขาไม่เห็นช่วยเหลือนะไม่เห็นดูแลเราเลยจนกระทั่งท่านนายกเนี่ยมาถึงนะก็
อืม
ต้องเรียกทางผู้ว่านะผู้ว่าสงขลามาพูดคุยกันหน่อยครับ
โบกทุกวันนายก ไม่จอดเลยพอนายกมาจอดโบกน้ำให้เลย ฟ้องผู้ว่าเลยครับโบกรถโบกรถก็ไม่จอด โบกรถพอพอสองคันไม่จอดเลยพอนายกมาโบกรถก็ไม่จอดเวลานายกมาถึงจอด มันเป็นอย่างนี้
เป็นนาทีที่นายกอนุทินนะครับไปพบปะประชาชนที่สะพานข้ามคลองชลประทานบ้านบางแฟบพัฒนานะครับที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานำเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยไปให้กับชาวบ้าน ทีนี้มีชาวบ้านเนี่ยเดินมาฟ้องนายกเลยบอกว่า
ค่ะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาพยายามโบกรถของปภ.สองคันเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครจอดสักคันเลย จนวันนี้นายกลงพื้นที่นะนายกมาถึงจะจอด โอ้นี่นะฮะจากนั้นนายกอนุทินก็ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์ประกาศชัดเลยบอกว่าจะอยู่ในพื้นที่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหากไม่มีเหตุจำเป็นอื่นๆจะไม่บินกลับออกมาเด็ดขาดเลยนะครับจะอยู่ต่อแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่นายกอนุทินเนี่ยพบกับเจ๊เอ๋ครับเจ๊เอ๋อินฟลูชื่อดังที่นำสิ่งของมาแจก เจ๊เอ๋เนี่ยบอกว่ามาให้กำลังใจท่านนายกนะแล้วก็นำของเนี่ยมาแจกชาวบ้านแถวนี้ด้วยครับ
ช่วยหน่อยค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
ช่วยมอบใช่ไหมช่วยมอบใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูไม่ได้มอบให้ท่าน ท่านยังไหวอยู่ไหมคะ
ไหวครับไหว
รอท่านยังไหวอยู่นะแต่หนูไม่ไหวแล้วค่ะท่าน
ครับ พักบ้างพักบ้าง
พักบ้านใช่ไหม
พักบ้างพักบ้างเนี่ยของที่ไหนมา
ของหนูเลยจากของราชบุรีน้องๆราชบุรีเลยค่ะมีอีกสิบล้อหนึ่งจ้ะ
โอ้สาธุสาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญ
พี่น้องชาวราชบุรีครับจ้าพี่น้อง
ขอให้ เจริญรุ่งเรือง
หนึ่งพันชุด หนึ่งพันชุดเลยจ้ะนายกจ๋าดีใจจังเลยเจอนายกโอ้ยเจอตัวเป็นๆแล้ว
น้ำใจงานขอบคุณมาก นี่ให้
คือบางคนบางคนเห็นจังหวะนี้แล้วมันก็สะท้อนใจนะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
เอาให้อยู่เอาอยู่ไหมนายกว่า
ฝั่งไหนกันแน่ที่ควรจะต้องเอาของมาหรือว่าฝั่งไหนกันแน่ที่ควรจะต้องแบบ ขอบคุณหรือยังไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่
เออ ใช่ไหมคือคือคือกำลังจะบอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ตั้งแต่วันแรกๆจนถึงตอนนี้ ถ้าให้รัฐบาลทำเองหรือว่าให้หน่วยงานปกครองดูแลสถานการณ์เองเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ไหวไหมใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืมหลายคนก็บอกว่าอยากจะเห็นภาพที่ประชาชนยกมือขอบคุณท่านที่มาช่วยเหลือเรา
อืม
อัน อันนี้นายกก็ แต่ แต่ท่านก็ไปขอบคุณในน้ำใจนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญ
อ่า
ท่านก็
อืม
อวยพรไปใครที่เอาของมาช่วยนะคะขณะเดียวกันเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นายกอนุทินท่านก็เดินทางไปเยี่ยมผู้ประสบภัยที่ศูนย์อพยพที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ คือตามข้อมูลนะบอกว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยมีกว่า แปดพัน คนเลยนะ
ครับ
ก็มีการทักทายชาวบ้านถ่ายรูปกันอย่างเป็นกันเองเป็นบรรยากาศคลายเครียดก็มีนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็มีคนที่เขาไม่พอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเนี่ยไปฟ้องเลยบอกว่ามีเรือขับผ่านและเธอก็ไปบอกว่าขอให้ช่วยหนูก่อนได้ไหมแต่ทีมกู้ภัยก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านในก่อนทั้งๆที่เธอบอกว่าเธอก็รอลอยคอรอความช่วยเหลืออยู่ในน้ำเหมือนกันน่ะ
อืมอืมอืม
คือข้าวกล่องก็ไม่มีถุงยางชีพก็ไม่มีก็เลยทิ้งท้ายว่า เนี่ย ลอยคอแบบนี้เนี่ยหนูยังลำบากไม่พออีกเหรอ
อืม
ลงทะเบียนเรื่องเงินช่วยเหลือด้วย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ไม่มีหน่วยงานไหนเลย
อะไรนะออกมาถึงนี่แล้ว อืม
ออกมาด้วยนะ มีเรือเรือหนึ่งอ่ะขับผ่านบอกช่วยก่อนเลยบอกว่าไปช่วยทางไหนก่อนทั้งที่ลอยคออยู่อ่ะ
อืม
ป่วยมากบอกเลย
แต่เราอืม เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วย เออ
คือนอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ประสบภัยนะเดินมาพูดคุยกับนายกอนุทินเพื่อขอให้ช่วยเหลือเยียวยาเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมรถเสียหายจากน้ำท่วมนายกท่านรับปากและบอกว่าท่านใช้เวลาทั้งวันลงพื้นที่ตามเส้นทางที่มีคนติดค้างอยู่ซึ่งปัญหาความแรงของกระแสน้ำก็ทำให้ความช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึงซึ่งเมื่อกลับไปเดี๋ยวจะเร่งหาแนวทางช่วยเหลือเยียวยาให้ได้มากที่สุดเลยยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันยิ่งกว่าภัยปกติแต่มันเป็นภัยที่ร้ายแรงมากๆนายกบอกแบบนั้นนะคะและนอกเหนือจากบรรยากาศการลงพื้นที่ของนายกอนุทินแล้วเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่อย่างรุนแรงเลยนั่นก็คือคำสั่งย้ายด่วนนายอำเภอหาดใหญ่มีผลทันทีตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะโดยนายนฤชาโคสาศิวิไลอธิบดีกรมการปกครองลงนามในคำสั่งย้ายนายเอกยังอภัยณสงขลาอำเภอเป็นนายอำเภอหาดใหญ่นะคะไปช่วยราชการที่วิทยาลัยการปกครองมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงโดยในหนังสือเนี่ยเป็นคำสั่งที่ระบุเหตุผลว่าเพื่อประโยชน์ทางราชการแต่ก็คาดการณ์กันแล้วค่ะว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งย้ายที่น่าจะมาจากสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่นั่นแหละนะคะ
ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ